สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะครับผมอยู่ในรถ TOYOTA MAJESTY นะครับเข้ามาอัปเกรดจอ Android พร้อมกับจอเพดานนะครับ จอหน้านี่นะฮะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สามารถแยกเล่นอิสระได้ก็คือ จอหน้าเนี่ยเราเปิด Google Map แบบนี้จอหลังก็เล่น YouTube ได้นะฮะแล้วถ้าคุณลูกค้าสังเกตนะครับ จอเพดานเนี่ยชัดมากนะครับ เพราะว่าสัญญาณเนี่ย output จากจอหน้าเนี่ยเป็น HDMI นะฮะ HDMI ARC Type C นะครับผมแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมพามาดูที่จอหน้านะครับนี่ ในส่วนของ Google Map นะครับพ่อบ้านนะฮะก็สามารถขับรถนะฮะแล้วก็นำทางไปได้ในขณะที่ลูกๆเนี่ยดู YouTube อยู่ด้านหลังอ่ะ Google Map นะครับสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงนะครับ เช่น ตลาดนัดรถไฟ ระบบก็จะประมวลผลแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นสเปค RAM 12 ROM 256 นะเป็นสเปคที่แรงที่สุดในไทยตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า CPU เนี่ยประมวลผลความเร็วถึง 2.7 GHz นะครับ แล้วก็อยากได้แอปอะไรนะฮะคุณลูกค้านะครับ สามารถเลือกนะครับดาวน์โหลดได้เลยจาก Google Play Store นะฮะนี่มีมากมายหลากหลายแอปนะฮะสังเกตนะครับตัวนี้ด้านหน้าสีสดมากครับ เป็นจอ 2K นะครับ ภาพนี่ประมวลผลแบบ 2K กันเลยทีเดียวนะฮะแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเดิมนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track นะครับ กล้องหลังเดิมนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะเปลี่ยนเส้นมุมเลี้ยว เปลี่ยนมุมกล้องนะครับผมสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ปุ่มวิว ของรถก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมแบบนี้นะก็หากใครนะครับที่ใช้รถ TOYOTA MAJESTY นะครับ อยากอัปเกรดจอ Android นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่ร้าน JSPRO นะฮะยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ